สวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ ผมบิ๊กบูมนะครับผม
บูมครับผม
ครับ ครับ
ก็
ก็
รู้สึกดีใจมากเลยครับเพราะว่า
ใช่
เหมือนว่าเดือนเดือนนี้ก็น่าจะเป็นอีเวนท์ที่เรามาเจอแฟนๆเยอะๆเนาะ
ใช่แล้วแล้ววันนี้ตรงกับวันเกิดผมด้วยก็แบบ
ใช่ เออเป็นไง
เออแบบรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยมีคนมาแฮปเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
อ๋อใช่ครับรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ไม่ต้องถามพี่ว่า <laughs> พี่เป็นยังไงคนเซอร์ไพรส์อยากรู้ว่าแบบ พี่เออ
ก็เตรียมตัวไม่นานครับแป๊บเดียว
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องรีบเซอร์ไพรส์ไงไม่มีการเตรียมตัว
อ่า นี่ผมผมแบบไม่รู้อะไรเลยเพราะตอนแรกแบบวันนี้แบบแซวๆเขาแล้วว่าเอ้ยมีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
ไม่มีผมบอกตั้งแต่เช้าแล้วว่าไม่มีหรอกไม่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่สรุปสรุปว่าเนี่ย
สรุปก็ถือเค้กขึ้นไปเซอร์ไพรส์สิครับ
ก็ ตกใจตกใจแต่แบบเหมือนเหมือนเราก็แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันต้องมีแหละแต่แบบเราไม่ได้หวังอะไรเงี้ยเออแต่ ใช่ฮะ
เออ ของขวัญเหรอฮะ
ใช่เป็นรองเท้าดีออนะฮะคู่ละสามหมื่น
หรอ อ๋อนี่พูดเองเลยโอ้ตายแล้วอย่างนี้ซวยพี่แล้ว
ใช่ เออ
เงินไม่ค่อยมีให้ครับมีแต่ให้มีแต่ใจให้
อ๋อ
ให้ใจไปดีกว่า
แล้วใจมันกินได้
<laughs> ก็ ของขวัญเหรอก็ เอาเป็นว่า
<laughs> หลังหลังไม่เหรอ
เออหลังไมค์ดีกว่า
อ๋อ โหผม ปีนี้นี่ ก็แบบผมช็อปเอาจริงๆก็หลายบาทนะฮะในในเดือนเกิดนะแบบเดือนเดือนอื่นๆนะแบบผมจะแบบไม่ค่อยใช้เงินแต่ผมรู้สึกว่าเดือนนี้ผมปล่อยสุดๆฮะ
ก็ให้รางวัลตัวเองบ้างทำงานหนักอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ ฮะ
ตอนนี้ก็ถ่ายไปทั้งหมดสี่คิวแล้วเนาะจริงๆก็ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
หกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับประมาณนี้
ก็อีกแป๊บเดียวแหละครับเดี๋ยวก็ได้รอติดตามแล้วเนาะเออใช่
ใช่ โอ้ก็
ได้ครับอ่ะ
ผมรู้สึกว่าแบบกองกองนี้แบบเฮฮามากตั้งแต่แบบผู้ช่วยผู้กำกับไปยันแบบ
อ่า อ่า
ผู้กำกับภาพอะไรเงี้ย
เป็นเป็นรู้สึกเป็นกองที่ทำงานด้วยเราไม่เครียดเนาะ
ใช่
เออสามารถแสดงความเป็นแบบตัวของตัวเองได้เต็มที่ใช่ใช่ดี
ใช่ แล้วเขาแบบรับฟังตลอดในเวลาแบบทำงานอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นซีนที่เราเข้าซีนด้วยกันก็มีมีเดี่ยวด้วยมีคู่ด้วย
ใช่ หรือแบบมีทั้งแบบกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย
แล้ว ใช่แล้วก็มียิ่งกว่าคู่ด้วยนะ
เฮ้ยเป็นขี้เหรอเป็นสามคนเหรอ
เป็นขี้เลยเหรอ
เพราะแบบสามคนเนี่ยมากกว่าคู่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไม่อยาก spoil เอาเป็นว่ารอติดตามดูดีกว่าครับ
ครับผม
ถ่ายไปแล้วมีอุปสรรคอะไรแบบเด็ดๆไหมคะ
โอ้ถ้าถ้าสำหรับบูมจำไม่ลืมก็คือน้ำท่วม
อ๋อ ครับ
ก็ตั้งแต่ขับรถเข้ามาเลยอะน้ำท่วมไปเลย
พวกผมเคยโดนแบบลูปนรก แบบว่าไม่สามารถ
มัน
action ได้ประมาณห้านาทีอะครับแบบ
สมมติมีรถขับผ่านน้ำมาก็เป็นเสียงเหมือนเหมือนคลื่นน้ำซัดมาเข้าไมค์ถ่ายไม่ได้
ใช่เสร็จปั๊บ เสียงเสียงหมดละเครื่องบินขึ้น
สักพักเครื่องบินขึ้น อ่าเครื่องบินขึ้นเสร็จสักพักเครื่องบิน
เครื่องบินลง
อ่าถูกต้อง
สักพักมอไซค์มา
อ่าใช่อันนี้
เรียบร้อยครับวันนั้นอย่างนาน
ไม่ได้ถ่าย พูดไปได้สองคำคำคลิปโลคลิปโลเออ
ใช่ จำไม่เคยลืม
ใช่แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีเนาะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ครับ
ใช่
ใครกวนสุด
ผมว่าไม่น่าใช่แบบเราสองคนอ่ะถ้าให้ผมคิดว่าคนที่กวนสุดน่าจะเป็น
พี่ปัด
เออพี่ปัด
เออออกแนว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 พี่ปัดพี่ฟ้องนะ
พี่ปัดแกแบบ เออแบบคือพวกผมสองคนไม่ค่อยแบบมีเวลาไง
เออ
เออ
พี่ปัดน่าจะกวนแต่พี่ฟ้องนี่ รบกวนอะเรียกว่ารบกวนดีกว่าไม่ได้เรียกว่ากวนเออ
เออ ใช่ ครับ
เรียกว่าปัดนี่เป็นตัวตึงของทุกรายการเลย
โอ้โห
ใช่ฮะ
ตึงจริงคนเนี้ยเขา
อยากให้เขาได้กินกาแฟขอร้อง
ใช่แต่เขาจะ alert เขามีพลังที่แบบเหมือนคนอื่นไม่มีอ่ะ
ขอร้อง ใช่
เป็นจุดที่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออเราเข้าไม่ถึงเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
alert มากเหมือนคนแบบถ้าไม่บอกนึกว่าแบบกินอะไรเข้าไปกินยาแบบชูกำลังแบบ
อืมเอ็มร้อยสองขวดนะ
เออประมาณนั้น
เออ
เป็นภาพเราสองคนกอดกัน
นะ อ๋อ
เออ
เล่าบรรยากาศวันถ่ายให้ฟังหน่อย
ก็แบบว่า
มันเป็นมันเป็นช่วงเลิกกอง
ใช่เลิกกองก็แบบไม่ได้มีอะไรก็แค่แบบเรารู้สึกว่าเออเราเหนื่อยมาทั้งวันกันละทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็อยากให้กำลังใจกัน
ใช่ ใช่ใช่เรากอดให้กำลังใจกันเพราะว่า
ปลอบใจกัน อืม
ทั้งวันที่ผ่านมามันก็อาจจะมีจุดที่แบบอาจจะไม่พอใจบ้างหรืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบผิดพลาดตรงนู้นตรงนี้ไปเราก็รู้สึกว่าเออการกอดเนี่ยมันเป็นการแบบให้กำลังใจ
ที่ดี
ที่ดีของเราสองคนครับ
ใช่
ใช่มันทำให้เรารู้สึกแบบมันฮีลอ่ะมันฮีลใจเราสองคนเออดังนั้นนั้นเรารู้สึกว่าเออแค่มันเป็นการกอดอะเนาะ
อืม
อะไรที่เราแบบรู้สึกว่าให้กำลังใจเขาได้เราก็อยากให้ใช่ครับ
ครับ
ปกติแล้วเราให้กำลังใจกันด้วยวิธีนี้ตลอดไหมคะ
ด้วยวิธีนี้ตลอดไหม
ช่วงนี้ตลอดเพราะว่า
ถ้าถ้าเป็นช่วงที่ถ่ายซีรีส์อ่ะตลอด
ใช่
แต่ถ้าโดยปกติอ่ะไม่ถึงขนาดนั้น เออจะเป็นการถามไถ่จะเป็นการแบบกอดคอพูดคุยอะไรอย่างงี้มากกว่าครับยังจะไม่กอดเออ
ใช่ พูดคุยมากกว่าเออ ใช่ ครับ
ถ้ากอดก็จะช่วงช่วงในซีรีส์แหละ พิเศษหน่อยพิเศษหน่อย
ครับ ครับ
คนเดียวอยู่แล้วคนเดียวอยู่แล้ว
พ่อแม่น้อยใจแล้วพูดพูดนี้
<laughs> หอมแก้มพ่อแม่ทุกวันครับ
อ๋อ
<laughs> อืมก็นิดนึง
เออ
ถ่ายทำมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วแบบมีแผนจะ on air อะไรยังไงเมื่อไหร่ให้แฟนๆได้ติดตามกันเมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ
มีแผนจะ on เมื่อไหร่
plan จะ on รู้สึกว่ามันก็เร็วๆนี้แต่ว่าเรายังให้ให้คำตอบแบบแน่นอนไม่ได้แต่รู้สึกว่าคิดคิดว่าก็ประมาณแบบสามสามเดือนถึงสี่เดือนจากนี้อะครับใช่
ใช่ ใช่
ถ่ายเสร็จแล้วก็มีเวลาตัดต่ออะไรแบบนี้เนาะเออสามสี่เดือนจากนี้
อืม
แล้วแบบว่านอกจากซีรีส์แล้วแบบเราสองคนจะได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยกับเขาด้วยไหมคะ
เออเพลงประกอบซีรีส์นี่ยังไง
อันนี้ก็ต้อง
ต้องขอแล้วป่ะ
เออไม่ก็ต้องแบบรอติดตามดูแต่ผมแต่แต่ผมแบบ แอบกระซิบมาว่าแบบคนที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์นี่อย่างนี้เลย
อย่างยกนิ้วให้เลยเหรอ
ใช่
นิ้วโป้งนะ
ใช่
อ่า
อ่าไม่แต่
โอเค
แต่ก็นั่นแหละครับผมว่า เรื่องแบบเพลงประกอบซีรีส์อะไรเงี้ยต้องรอรอติดตาม
อ่า
ครับ
โอเคอ่ะงั้นฝากหน่อยค่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามคู่ของเราเรื่องของเรา
ครับก็ขอฝากแฟนๆนะครับที่ติดตามพวกเราสองคนนะครับติดตามซีรีส์ของเราสองคนนะครับ Future the Series นะครับวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ก็จะได้รับชมกันแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ของพวกเราสองคนด้วยเนาะ
ครับผม
อ่ะ บูม underscore ณัฐพัฒน์นะครับ
ครับแล้วก็ บี บี เจ เอส underscore สามตัวนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ